สำหรับการมาของคุณ Aung San Suu Kyi นะคะในภาพรวมเลยถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนคะ
ประสบความสำเร็จมากเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยได้ให้สถานที่แล้วก็เวลานะครับแล้วก็ตัวเล่นเนี่ยในการเมืองระหว่างประเทศเยอะมากในประเด็นแรกนะครับ Aung San Suu Kyi ได้มาแวะเมืองไทยได้เจอ คนทำงานพม่าซึ่งเป็นฐานเสียงล้วนๆ ของนาง Aung San Suu Kyi นะครับเมืองไทยเนี่ยมีคนทำงานพม่าถึง3ล้านคนจะจดทะเบียนแค่ 800,000 นะครับนั่นได้คะแนนไปแล้วอีก 3-4 ปีข้างหน้าคนเหล่านี้บางส่วนจะต้องกลับไปพม่าประเด็นที่2เนี่ยเนื่องจากว่ามาร่วมงานของ World Economic Forum ได้เจอกับผู้นำแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะนะครับแล้วก็แสดงตัวสร้างความมั่นใจอีกนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดนะครับได้ก็พบกับ ผู้นำของกลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆซึ่งเป็นการประสานต่อจุดประสงค์ของคุณพ่อซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1957 ปางลองนะครับเพราะว่านาง Aung San Suu Kyi สนับสนุนนโยบายปรองดองแห่งชาติ
นอกจากจะได้ไปเยี่ยมชาวแรงงานพม่าที่มหาชัยแล้วนาง Aung San Suu Kyi ยังได้เดินทางไปศูนย์ผู้ลี้ภัยสงครามบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อพบปะและรับทราบสภาพความเป็นอยู่ของผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยงอีกด้วยค่ะการที่คุณ Aung San Suu Kyi ไปหาชนกลุ่มน้อยนะคะรวมทั้งไปเยี่ยมผู้อพยพด้วยตามแนวชายแดนที่จังหวัดตากตรงนี้มีนัยยะสำคัญยังไงคะ
สำคัญเพราะว่าแกต้องการเนี่ยดำเนินความต่อเนื่องของปางลองนะครับของคุณพ่อซึ่งได้ทำมาตั้งแต่ปี 1957 นะครับและแกเองเนี่ยก็มีความคิดว่าจะรวบรวมนะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่า นาง Aung San Suu Kyi เป็นฝ่ายค้านก็คงจะเป็นการวางพื้นฐานไว้สำหรับอนาคตอย่าลืมนะครับว่าพม่าเนี่ยจะมีการเลือกตั้งในปี 2015 และจะต้องไม่ลืมว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย พรรคของนาง Aung San Suu Kyi ชนะทุกที่ยกเว้นในรัฐฉาน ฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสร้างนะครับเครือข่ายแน่นอน ชนกลุ่มน้อยเนี่ยฉานพวกกะเหรี่ยงนะครับหลายๆชนกลุ่มน้อยเนี่ยสนับสนุนนาง Aung San Suu Kyi เพราะว่านาง Aung San Suu Kyi ต้องการเห็นความปรองดองแห่งชาติเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดครับ
For the last 2 decades, we have been upheld by the strong support of ethnic nationality political parties. They are the organizations which have stood most firmly by us. Whenever we were going through difficult times, our ethnic nationality allies were always with us. So I can say from personal experience that it is possible not only to bridge our differences, but to build up a strong foundation of trust. We trust one another.
When we were in trouble, we looked to the ethnic nationality parties to be by our side.
ในการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบ 24 ปีของนาง Aung San Suu Kyi ครั้งนี้ นับเป็นอีกครั้งที่ชาวโลกได้สัมผัสกับมุมมองความคิดอันเฉียบแหลมของเธอ และที่สำคัญคือความมุ่งมั่นเพื่อประเทศชาติ โดยเฉพาะในช่วงท้ายที่นาง Aung San Suu Kyi ถูกถามว่า เธอรู้สึกอย่างไรเมื่อได้มาถึงกรุงเทพ คำตอบของเธอแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่คิดถึงแต่ชาติบ้านเมือง ที่มีอยู่ในทุกลมหายใจของเธอเลยค่ะ
Captain was so very kind as to invite me to sit in the cockpit as we were making the landing, so I would have a good view of Bangkok spread out in its nighttime glory. And sitting in the cockpit, I looked at this very, very complicated control panel, very high tech. And it struck me that 30 years ago, my attention would have been riveted on that control panel. It would not have been engaged by all the lights below, because I've landed in New York, I've landed in London. In those past years, I'd seen, well, brighter lights than I saw that evening. But this time, I was completely fascinated by the lights because I had just left a Burma suffering from electricity cuts. I'd left Burma, when I left Burma 3 days ago, there were demonstrations, candlelight demonstrations going on all over the country, protests against electricity cuts that had been plaguing us for a month or so. And I thought, 30 years ago, the scene that met my eyes on landing in Bangkok would not have been very different from what would have met my eyes on landing in Rangoon. But now the difference is considerable. And this is what went through my mind. I have to say very frankly that what went through my mind was, we need an energy policy.
และเมื่อถามถึงว่าอะไรที่ทำให้เธอเป็นผู้หญิงแกร่งได้ขนาดนี้ สิ่งที่เธอพูดคือคำตอบของทุกการกระทำที่ผ่านมาตลอดชีวิตของเธอเลยค่ะ
I was asked a question similar to this by Young Shapers, and I said DNA had a lot to do with it. But I think I should have mentioned something equally important. It was my mother who taught me to be disciplined and to put duty above everything else. She did this not just by teaching me how important duty was, but by acting out her belief in the primacy of duty. Because she taught me that duty mattered more than anything else in life. I don't know whether all of you agree with me or not, and of course then we can argue about what is meant by duty.
It became second nature for me to try to discharge my duty as far as I was capable. I can't say I've always been good in the sense of I can't say that I've always put duty before everything else, but I have tried.
บทบาทของคุณ Aung San Suu Kyi ต่อจากนี้น่าจับตามองอย่างยิ่งนะคะว่าเธอจะมีบทบาทยังไงทั้งในการเมืองในพม่าเองกับเวทีระหว่างประเทศด้วย เพราะถึงแม้ว่าสถานะทางการของเธอนะคะจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่ว่าด้วยความพิเศษของการเป็น Aung San Suu Kyi นี่แหละค่ะที่เป็นข้อได้เปรียบของเธอ เธอจะใช้ตรงนี้ยังไงเพื่อที่จะทำงานร่วมกับประธานาธิบดีเต็งเส่งหรือว่ากับทหารกับชนกลุ่มน้อยในพม่ากับอาเซียนหรือว่ากับประเทศอื่นๆทั่วโลก ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นความท้าทายใหม่นะคะที่เธอจะต้องสร้างสมดุลกับทุกๆอย่างให้ได้เพื่อที่จะผลักดันให้พม่านั้นสู่การเป็นประชาธิปไตยที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ